นักท่องเที่ยวโบกมือทักทาย นักท่องเที่ยวก็จะมีหลายประเทศเด้อท่านผู้ชมเดินมาเที่ยวเรือไทย ฝรั่งต่างชาติชาวญี่ปุ่นเนาะเที่ยวเรือไทยไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นเยอะมากๆแบบนี้หลายแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ไอคอนสยามเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งโลก ที่อยากมาเที่ยวเรือดินเนอร์ไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาอีกแล้วมาอีกแล้วท่านผู้ชมเดอะโอปูเล่นสวยงามมากๆท่านผู้ชม โอ้โหดู สุดยอดมากๆสวยงามจริงๆท่านผู้ชม พนักงานอยู่บนเรือโบกมือทักทายนักท่องเที่ยว นี่ก็คือภาพบรรยากาศ นักท่องเที่ยวโบกมือทักทาย สวยงามมากๆ ก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปเขยผู้ไทย เป็นกำลังใจให้เขยผู้ไทยเด้อครับ นี่ก็เขาเจ้าเปิดน้ำพุอยู่ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น รุ่นใหญ่ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยลงแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อลงเด้อโอปูเล่นแล้วท่านผู้ชม530คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ วันนี้น่าจะบ่เต็มเรือเต็มลำปานใดเด้อท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นเรือใหญ่ที่สวยงามมากๆอยู่ท่าเรือที่2ของไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ คือได้ยกให้เป็นเรือเอกเนาะ เรือเอกของไอคอนสยามก็ว่าได้ อันนี้ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเดิน ลงเรือแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นักท่องเที่ยวก็จะมีหลายประเทศเด้อท่านผู้ชมเดินมาเที่ยวเรือไทยนี่ เขาเจ้าไปล่อง เรือแม่น้ำเจ้าพระยา ขึ้นไปวัดอรุณ วัดอรุณยามกลางคืนนี่จะมีสีทองเหลืองทองเด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็สะพานพระราม8ก็เป็นสกายวอล์ก มีไฟแสงสี เคยเห็นในคลิป คนอื่นแต่เคยไปไทยบ่เคยไปจักเทื่อ สิงซ่าสวรรค์เอเชียติกเนี่ยกลับลงมาเอเชียติกเนี่ยก็จะสวยงามมากๆ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากๆมาเที่ยวเรือไทย เที่ยวเรือไทยสนุกมากทุกวันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝรั่งต่างชาติชาวญี่ปุ่นเนาะเที่ยวเรือไทยไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นเยอะมากๆแบบนี้หลายแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ไอคอนสยามเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งโลก ที่อยากมาเที่ยวเรือดินเนอร์ไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้
ขอขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ และพบกับรอบถัดไปในเวลา 21 นาฬิกา
ค่อยๆเดินช้าๆไม่เร่งไม่รีบไม่ผลักไม่ดันกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
Show at 9
ฝรั่งพาเมียไทยมาเที่ยวท่านผู้ชม
感谢大家观看多媒体灯光摄影表演，
เมียไทยก็สวยน่ารักมากๆ
下次晚上9点，谢
ตอนนี้ก็ ลงเรือใกล้จะหมดแล้วท่านผู้ชม โอ้โห สามสั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อเขาลงเรือหมดแล้ว530คนน่าจะบ่เต็มเรือเต็มลำเนาะ ทั้งนี้ก็จะเป็นของเดอะรัชชัวรี่ไว้ท่านผู้ชมนี่ มาจอดรออยู่นี่ ขอบสีฟ้าอ่อนๆท่านผู้ชม สวยงามสวยงามท่านผู้ชม เรือดินเนอร์นี่ก็สามสั้นท่านผู้ชม มีบันไดย่างขึ้นเด้อท่านผู้ชมเลย แต่ละคนต้องขึ้นไปโซฟี่ชมวิวอยู่ดัดอยู่ชั้นบนเนาะชั้นที่3หอมย่างกุ้งปลาหมึกจังเลยท่านผู้ชม หอมมากๆ วันนี้จะมาพามาดูอันนี้ท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นเรืออะไรท่านผู้ชม สุกิทาเบอร์6โบลูเป็นเรืออย่างเรือไม้เนาะ เรือไม้ จักสไตล์อย่างท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวลงไปก็หลายพอสมควรเนาะ น่าจะเป็นเรือข้ามฟากหรือเปล่า ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา ตึกสูงสวยงามมากเรือดินเนอร์ก็สวยงามจริงๆท่านผู้ชม เดอะรัชชัวรีไว้ นี่ก็ใหญ่ใหญ่กว่าเดอะโอปูเล่นเด้อท่านผู้ชมเด้อใหญ่กว่านะ เดอะโอปูเล่นก็เล็กกว่าแต่ความสวยงามนี่โหสุดมากนี่ท่านผู้ชม เดอะโอปูเล่นนี่สวยงามสุดๆก็ให้บอกได้เลยว่าถ้ามีเงินเนี่ย จะขอนั่ง ขึ้นนั่งขึ้น มาเที่ยวเรือดินเนอร์เดอะโอปูเล่นนี่แหละแต่ น่าจะแพงอยู่นะค่าตัวเนี่ย เคยใช้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปเคยไทยเคยไทยจะขอลาจบคลิปแค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ